ข่าวแรก
ครับ
บอกทุกคนอย่างนี้ก่อนเลยว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆแล้วเดียเห็นตอนนี้ค่ะคือหลายๆคนมีการแชร์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะว่าโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหานี่ล่าสุดเกิดขึ้นกับครอบครัวของโตโน่ภาคิน
ครับ อันนี้ต้องบอกเลยครับว่าเล่าไว้นะครับเพื่อเป็นอุทาหรณ์แล้วก็เล่าไว้เพื่อเป็นเกราะป้องกันนะครับสำหรับทุกๆท่านนะฮะที่ตอนนี้เนี่ยนะครับอยู่ดีๆก็จะเจอมิจฉาชีพแล้วครับแต่ครั้งนี้ฮะมันโชคไม่ค่อยดีครับไปเกิดขึ้นกับครอบครัวของโตโน่ภาคินนะครับเมื่อวานนี้ครับมีบุคคลคนหนึ่งนะครับได้อ้างตัวเองว่าเป็นตำรวจนะครับจากสภ.เมืองเชียงใหม่นะฮะโทรเข้าเบอร์มือถือของน้องต้องตาครับซึ่งเป็นน้องสาวของโตโน่ภาคินนะครับแล้วก็อ้างว่าน้องต้องตาเนี่ยนะครับได้ส่งของจากเชียงใหม่ไปที่ประเทศจีนครับซึ่งของที่ส่งไปเนี่ยเป็นของผิดกฎหมาย
เบอร์เบอร์โรงพักหรือว่าเบอร์ส่วนตัวคะ
อันนี้เบอร์โรง
ด้วย
โอ้โหรุนแรง
พักครับ
ค่ะเบอร์อะไรคะ
เหมือนกันนะระหว่างการพูดคุยกันเนี่ยคือ
รุนแรงฮะ
ศูนย์ห้าสามครับ
เป็นตำรวจอะคุณพอแบบว่ามาแจ้งข้อกล่าวหาอะไรแบบนี้นะคะ
ครับ
สามสองเจ็ด
ก็พยายามถามข้อมูลไง
ฮะ
ถามเลขที่บัตรประชาชนข้อมูลส่วนตัวหลายอย่างนะคะจนน้องต้องตาน้องสาวโตโน่เนี่ยรู้สึกว่าเอะใจเลยไปถามคุณแม่ปรึกษาคุณแม่แล้วก็นำเบอร์โทรที่โทรเข้ามาเนี่ยไปค้นดูในโซเชียลปรากฏนะคะคุณ
เดี๋ยวนะครับคุณแม่
ค่ะฟังอยู่ค่ะ
ไปพบข้อมูลว่ามันเป็นเบอร์ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่กำลังระบาดอยู่เนี่ยแหละ
ศูนย์ห้าสามสามสองเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ
ใช่ครับซึ่งหลังจากที่น้องต้องตานะครับเอะใจส่งมือถือให้กับคุณแม่คุยต่อเนี่ยนะครับ
อ่าเบอร์
อันนี้เบอร์สภ.
ก็ได้เริ่มอัดคลิปการสนทนาเอาไว้ครับซึ่งบุคคลดังกล่าวนะครับก็เอ่ยชื่อนะฮะว่าตัวเองเนี่ยเป็นร้อยเวรครับอยู่ที่สภ.เมืองเชียงใหม่ครับพร้อมกับระบุเบอร์โทรศัพท์ของสภ.เมืองเชียงใหม่เอาไว้แบบชัดเจนเดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนการสนทนากันครับ
สภที่ไหน แม่ขอทราบเบอร์เบอร์เบอร์คุณตำรวจนี้ด้วยนะคะเผื่อว่าได้ติดต่ออะไรไปคุณอะไรนะคะ
ผมร้อยเวร
เบอร์โรงพักหรือว่าเบอร์ส่วนตัวคะ
นะครับ อันนี้เบอร์โรงพักครับ
ค่ะเบอร์อะไรคะ
ศูนย์ห้าสามสามสองเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับอันนี้เบอร์สภ.เมืองนะครับ
สภที่ไหนนะคะ
เมืองเชียงใหม่ครับ
แล้วมีมีเบอร์แบบว่ารหัสตัวเมืองจังหวัดไหมคะ
รหัสตัวเมืองจังหวัด
ค่ะเบอร์ของโทรศัพท์ของโรงพักนะคะขึ้นต้นด้วยรหัสของจังหวัดนะคะ
ก็เบอร์นี้นะครับเบอร์โรงพักก็ศูนย์ห้าสามครับเบอร์สภ.เมืองเชียงใหม่โทรเข้ามาก็มีคนรับครับ
โอเค ค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะ
โอ้
โอ้โหกล้ามากจริงๆคุณมีการถามเบอร์โทรศัพท์ไปก็บอกเบอร์โทรศัพท์แล้วเบอร์ที่บอกมานั่นคือเบอร์สภ.เชียงใหม่จริงๆนะ
กล้าฮะ ใช่ครับซึ่งแม่น้อยนะครับหรือว่าแม่ของคุณโตโน่ภาคินนะฮะก็ได้มีการอัดคลิปสนทนาไว้
ค่ะ
แล้วก็นำไปโพสต์ครับในโซเชียลครับเพื่อเป็นการเตือนภัยครับว่าถ้าเกิดใครโดนเบอร์แบบนี้เนี่ยนะฮะเบอร์มิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยโทรมาให้ระวังกันด้วยนะครับจะโดนหลอกเอานะฮะก่อนโพสต์ครับก็ได้ติดต่อไปที่สภ.เมืองเชียงใหม่จริงๆเบอร์ที่ให้มาเป็นเบอร์จริงคุณแต่ว่าเบอร์ตอนที่โทรหาน้องต้องตาเนี่ยไม่ใช่เบอร์สภ.เมืองเชียงใหม่นะครับนะพอสอบถามไปที่สภ.เมืองเชียงใหม่ว่ามีร้อยเวรชื่อดังกล่าวไหม
ค่ะ
กลับได้คำตอบว่าไม่มีฮะโอ้มันชัดเจนเลยว่าเป็นมิจฉาชีพแต่ใจเขาแข็งมากนะเขาอุตส่าห์แบบบอกด้วยนะว่าเขาชื่ออะไรแล้วก็อยู่สภ.เมืองเชียงใหม่หาเบอร์แบบไวเหมือนกันนะ
ค่ะ คือตอนนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมฟังคลิปเมื่อสักครู่จะรู้สึกเลยว่าต่างคนต่างใจเย็นใส่กันมากนะ
ครับ
คือมิจฉาชีพรายนั้นก็ใจเย็นมากทั้งๆที่รู้ว่าอ่ะอันนี้เป็นคุณแม่แล้วไม่ใช่น้องต้องตาแล้วนะ
แม่ขอทราบเบอร์เบอร์เบอร์คุณตำรวจนี้ด้วยนะคะเผื่อว่าได้
คุณแม่
อืม
ติดต่ออะไรไปคุณอะไรนะคะ
เองก็ใจเย็นในการค่อยๆถามข้อมูล
ใช
ค่อยๆอะไรฝั่งนั้นก็ตอบแบบ
่
เบอร์โรงพักหรือว่าเบอร์ส่วน
ชิลๆใจเย็น
ครับ
ตัวคะ
เพราะฉะนั้นแต่ก็ยังดีที่เรียกว่าครอบครัวนี้ไหวตัวทันนะคุณผู้ชม
ฮะ
และวันบันเทิงเนี่ยมีการสอบถามไปพี่ผู้จัดการส่วนตัวของโตโน่
ครับ
บอกว่าตอนนี้อยู่ในช่วงที่ปรึกษากันอยู่ค่ะ
ฮะ
ว่าจะแจ้งความหรือว่าดำเนินการยังไงต่อไปเพราะว่าโชคดีไหวตัวทันก็เลยยังไม่ได้รับความเสียหายอะไร
ใช่ครับข่าวนี้เราเล่าออกไปเนี่ยนะครับอยากให้ประชาชนทุกท่านนะครับดูเอาไว้เพื่อเป็นเป็นโล่เป็นเกราะป้องกันนะครับเกิดเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวของเราจะได้ฉุกใจคิดสักนิดนึงนะว่าอาจจะเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าถ้าเกิดเราไม่ได้ส่งของไปจริงๆและที่สำคัญเลยเดี๋ยววันนี้ผมจะไปบุกเบื้องหลังนะฮะกองละครพระจันทร์แดงไปเจอโตโน่ภาคินเดี๋ยวจะเอาเรื่องนี้ไปถามด้วยเผื่อมีอะไรอัปเดตนะฮะจะนำกลับมาให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบอย่างแน่นอนนะครับ
ใช่ เออ ดีค่ะ